โอเคครับผมก็สวัสดีว่าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเข้าสู่รายการรีวิวแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็น น้ำดื่มรส ESPriT ซึ่งน้ำดื่มนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำส้ม เป็น sparkling water กับ 5% fruit juice หรือว่าน้ำผลไม้ 5%เอง ซึ่งรสที่ผมซื้อมาก็เป็นรสส้มนั่นเอง ก็ ไม่น่าจะมีแอลกอฮอล์อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างข้างหลังนี่ลองอ่านดูนะครับ ส่วนผสมของมันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ 69 บาทสำหรับเจ้านี่โอเค มา แล้วก็มีวันหมดอายุคือ วันที่ 25 เดือน 6 ปี 17อ๋ออยู่ในนานแหละ ก็มาลุยกันเลยดีกว่า ผมยังไม่เคยกินมาก่อนนะ ผมเห็นมันอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานผมก็เลยไปจัดมาเห็นมันแบบโคตรน่ากินมันสวยมากนะ ลองดูรูปมันดิ คือมันน่ากินมากนะแต่มาดูรสชาติดีกว่ามันจะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่านะครับ ก็เป็นฝาอย่างนี้ปึ๊บเปิดมา นี่ กินก่อน คล้ายๆวิตามินซีอ่ะ แล้วก็คล้ายๆกับ น้ำส้มของแฟนต้า น้ำส้มแฟนต้านั่นแหละกินนั้นเลย ลองชิมดูมา ไปซื้อแฟนต้ากินเถอะ15 บาท ไม่ต้องกินหรอกน้ำโง่ๆ <laughs> ไปซื้อแฟนต้ากินดีกว่านะครับ ก็ นั่นแหละรสชาติเหมือนแฟนต้าเลยถ้าให้พูดอีกรอบหนึ่ง ซ่าซ่ามีรสส้มอ่ะเดี๋ยวลองให้คนถ่ายชิมมั่ง คนถ่ายคิดว่าไงมั่งครับ แฟนต้าใช่ไหม มันคือแฟนต้าดีๆที่ราคา 69 บาท แล้วก็มาพร้อมกับขวดที่สวยหรูนั่นเองก็ ถ้าใคร อยากรู้ว่าแฟนต้ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปซื้อไอ้นี่กินดู หรือไม่ถ้าไม่อยากรสชาติดีก็ไปซื้อแฟนต้ากินเอาเองแล้วกันนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็คล้ายวิตามินซีนะ แต่มันซ่าๆหน่อย น้ำเกลือแร่อะนั่นแหละลองไปซื้อกินเองก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ 69 บาทกับ วิตามินซี <laughs> ขวดเกลือแร่ก็บายเจ้าจ่อยบายยูฮูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปไหนก็รอติดตามชมเลยนะครับ วันนี้ก็ไปกับแฟนต้านี่บ๊ายบาย